ขออนุญาตลองนะครับ โอ้ยหูมันมาแรงเหมือนกันนะ นี่โหมด นี่โหมด normal นะ มาเหมือนรถกอล์ฟแล้วแบบแรงมากอะ
ใช่ใช่
จากที่เคยได้ทดลองขับ Taycan มาแล้วนะครับ ก็คือ Porsche ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวแบบเจาะลึกให้ได้ดูกันเลย ให้ได้รู้กันเลยว่ามันมีดีมีที่มาอะไรยังไง เริ่มจากคำว่า Taycan ก่อนเลยครับคำว่า Taycan เนี่ยที่เขาคิดมาเนี่ยมันไม่ได้คิดมาได้ง่ายๆเลยนะมันคิดมายากมากๆคำว่า Taycan เนี่ยมาจากรากศัพท์ภาษาตุรกีครับคำว่าไทเนี่ยแปลว่าม้าหนุ่มผู้คึกคะนอง ส่วนคำว่าคานเนี่ยแปลว่าจิตวิญญาณครับแสดงว่าคำนี้แปลตรงตัวก็คือจิตวิญญาณของม้าหนุ่มผู้คึกคะนองเดช The soul of young spirit horse นะฮะคำว่าม้าเนี่ยมายังไงปกติเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคิดถึงม้าเนี่ยมักจะคิดถึง Ferrari แต่จริงๆแล้ว Porsche เนี่ยในโลโก้ของเขาเนี่ยก็มีม้าอยู่ครับนะมีม้ากำลังคึกเหมือนกันแต่ว่าเป็นม้าสตุตการ์ดนะฮะอันนี้มาจากสตุตการ์ดเยอรมนีครับผมเขาก็เอาอันนี้แหละมาเป็นที่ตั้งกว่าจะได้คำคำนี้ออกมาเนี่ยนะครับเขาต้องคิดกันมาจากหกร้อยชื่อนะฮะแล้วก็เอานักภาษาศาสตร์ถึงยี่สิบสามคนเนี่ยมานั่งหาคำที่มันเหมาะที่สุดที่เขาจะให้เป็นชื่อของรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาที่เป็นรถของยุคสมัยหน้าเพราะว่า Taycan เนี่ยคือ Porsche ไฟฟ้าคันแรกของ Porsche ครับฉะนั้นเนี่ยเขาคิดกันมากเลยกว่าจะได้คำคำนี้ขึ้นมา มาพูดถึงเรื่องการออกแบบกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้นี่นะครับจุดเริ่มต้นและไอเดียของการออกแบบของเขาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาคิดไว้เลยว่า Taycan เนี่ยจะต้องมีเอกลักษณ์ที่เป็นตัวของตัวเองแต่จะต้องคงความเหมือนของ Porsche เอาไว้ด้วยแล้วก็ต้องดูแตกต่างจาก Porsche รุ่นอื่นความเหมือนของรุ่นนี้ที่เขาทำออกมาเนี่ยนะครับก็คือส่วนโครงหน้านี่นะฮะถ้าลองตัดดูตรงนี้เนี่ยนะครับส่วนเว้าหน้าระยะตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะดูรู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยคือ Porsche นะครับแล้วก็มาตัดส่วนด้านหลังตรงนี้ออกมานะครับฟ้าบตัดตรงนี้เนี่ยเราก็จะมองเห็นเหมือนกับด้านท้ายของ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับที่เขามาตัดเอาไว้ตรงนี้นะฮะอันนี้คือเอกลักษณ์แล้วก็ความโดดเด่นของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่แฝงอยู่ใน Taycan ด้วยแต่พอเอามา mix กันแล้วเป็นรถคันนี้เนี่ยมันก็จะออกเป็นรถที่มีลักษณะและเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะว่าเป็นสี่ประตูแต่ยังมีความแบนอยู่นะครับความเตี้ยอยู่เหมือนรถสปอร์ตอันนี้คือการผสมผสานการออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกที่ให้มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ยังคงความเป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง เอาไว้ในรถคันนี้ด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นของการออกแบบของ Taycan ก็คือเรื่องของดวงไฟข้างหน้านี่ครับ Daytime Running Light ของ Taycan เนี่ยนะครับจะเป็นแบบ สี่ จุดเหมือนกับรุ่นอื่นๆ แต่ว่าของ Taycan เนี่ยจะสว่างกว่า แต่ละดวงเนี่ยจะให้ความสว่างมากๆเลย แล้วก็เอกลักษณ์โดดเด่นของเขาก็คือว่าชุดไฟของเขาเนี่ยนะครับมันจะทำให้เหมือนดวงไฟของเขาเนี่ยลอยอยู่ท่ามกลางความมืดๆของขอบๆตรงนี้ครับ และการออกแบบของเขาเนี่ยก็ดีมากๆในระบบ Aerodynamic ต่างๆเนี่ยอย่างช่องตรงนี้มีช่องลมในการดักอากาศเข้าไปนะครับเข้าไปในตัวถังทางด้านใน แล้วก็มาปล่อยออกตรงนี้นะครับ อันนี้จะมีส่วนช่วยเกี่ยวกับการไประบายความร้อนจากระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าของรถคันนี้ สุดยอดมากๆ เรื่องของการออกแบบต่างๆ ดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันผสมผสานกับการใช้เทคโนโลยีของเขานะครับ รถคันนี้แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยถูกจัดวางเรียงไว้ที่พื้นรถทางด้านล่างนะครับทำให้รถคันนี้มี Center Gravity หรือ ซี จี เนี่ยที่ต่ำมากๆ ถึงแม้ขนาดของรถและน้ำหนักของรถเนี่ยจะใหญ่ประมาณ Cayenne นะฮะ แต่รถคันนี้เกาะถนนมากกว่าเยอะ เพราะว่าตัว Center Gravity ของเขาเนี่ยต่ำที่สุด เพราะว่ามีแบตเตอรี่เนี่ยวางเรียงรายอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นข้อได้เปรียบของรถไฟฟ้าอย่างหนึ่งครับ โดยเฉพาะเจ้า Taycan คันนี้ แต่การออกแบบของเขาเอง เขาต้องการให้รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยมันสวยงามและแบนและเรียวมากๆ ฉะนั้นตัวฝากระโปรงของเขาเนี่ยจะถูกกดลงไปข้างล่างนะฮะในเรื่องของการดีไซน์ ช่องสัมภาระตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเล็กลง เล็กกว่า Panamera นะครับทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง แต่ว่าเขาต้องการให้รถคันนี้มันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ไม่เทอะทะ อันนี้คือเขายอมแลกเพื่อความสวยงามกับวัตถุประสงค์ในการเก็บของ อันนี้ถือว่า Taycan เนี่ยมาทางรถสปอร์ตมากกว่า Panamera นี่นี่คือที่เก็บของทางด้านหน้าครับ ซึ่งสามารถเก็บของได้นิดหน่อยฮะได้ประมาณ แปดสิบเอ็ด ลิตร ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับ Panamera แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะฮะว่าเราสามารถเก็บของได้มากน้อยแค่ไหน พื้นที่เก็บของทางด้านหลังเนี่ยนะครับ เก็บของได้ประมาณ สามร้อยหกสิบหก ลิตร ซึ่งผมว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่ใช้ได้เลยล่ะ เก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ใบกลางๆได้อีกสักหนึ่งใบนะครับ ถ้าเผื่ออยากจะไปตีกอล์ฟก็พับเบาะนิดนึง ใส่ถุงกอล์ฟยาวๆได้ หรือถ้าเป็นถุงกอล์ฟเล็กเนี่ยก็น่าจะวางเฉียงๆได้ ก็ถือว่าเป็น sport touring ไฟฟ้าที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดในระยะทางใกล้ๆ จริงๆ รถคันนี้เนี่ยนะครับ มีความยาวของรถสั้นกว่า Panamera นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวฐานล้อเองเนี่ยนะครับ ความกว้างเนี่ยมีความกว้างกว่า Panamera นิดหนึ่งนะครับ แต่พอเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเนี่ยด้วยความที่รถคันนี้มันเป็นรถที่เตี้ยกว่านะฮะ มันเลยทำให้ดูสปอร์ตกว่า และอาจจะแคบกว่า Panamera นิดหนึ่งนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาในรถแล้วนะครับแหมอันนี้คือจุดเด่นของ Taycan เลย เรื่องของหน้าจอครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นดิจิตอลหมดนะฮะ ทางด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนหน้าปัดของเราเนี่ยนะครับ ลอยขึ้นมาโดยไม่มีขอบกั้นเลยนะครับ มีความกว้างทั้งหมด สิบหกจุดเก้า นิ้ว ถือว่าใหญ่มาก ๆ อันนี้เป็นหน้าจอที่แสดงผลของการขับขี่ที่มีลักษณะคล้ายๆกับ Porsche เก้าเก้าสอง หรือ เก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวใหม่ล่าสุด แต่ว่า เก้าเก้าสอง เนี่ยจะมีหน้าจอที่เป็นอนาล็อกที่เป็นตัววัดรอบเนี่ยอยู่ตรงกลาง แต่ว่าสำหรับ Taycan แล้วเนี่ยไม่มี เพราะว่าเขาต้องการจะให้เห็นว่าตรงนี้เป็นเรื่องของหน้าจอดิจิตอลทั้งหมด อันนี้มันเจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วมาตรงนี้ฮะ มันก็จะมีหน้าจอประมวลผลนะครับที่อธิบายเรื่องราวต่างๆ เรื่อง infotainment ต่างๆ ในรถนะฮะ ที่มีความกว้างถึง สิบจุดเก้า นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆ เดี๋ยวผมจะกด start ดูนะฮะ อันนี้เรา start ไปหรือยังเนาะ ยังไม่ได้ start เนาะ มันจะงงนิดนึงนะฮะ รถไฟฟ้านี่มันไม่มีเสียงไง คือมันจะเงียบไปหมด เดี๋ยวผมขอกด start อีกทีนึง มา มาแล้ว start มาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะ enable data connection นะฮะ ถ้าต้องเสียบกับซิมการ์ดก็ไม่ต้องนะครับ อ่า ซึ่งอันเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถสั่งงานด้วยเสียงเพื่อให้ connect กับ Apple CarPlay ได้ ด้วยคำว่า Hey Porsche ติดไหมไม่มาอ่ามาละ Hey Porsche เนี่ยสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ทั้งหมด มันก็จะมีประมวลผลในเรื่องคำสั่ง ซึ่งต้องไปเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะนะมันมี Apple CarPlay ขึ้นมาในรถเลย Complete นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่ประมวลผลให้ขึ้นมา มีทั้ง Navigation Multimedia โทรศัพท์ ข้อมูลเกี่ยวกับการปรับเกี่ยวกับเเรื่องของ Air Condition ในรถคันนี้เนี่ยเราไม่สามารถไปเลื่อนช่องแอร์อย่างที่เราอยากจะเลื่อนได้นะ ไม่ได้ เราต้องกดตรงนี้ครับว่าจะให้แอร์มาทางไหนนะฮะ จะให้แอร์มาโดนหน้าผมก็กดมาตรงนี้ มันก็จะปรับมาเองนะครับ อยากให้แอร์มาข้างหลังตรงนี้ก็มาเอง เร่งความแรงก็เร่งตรงนี้ ตัว Air Condition ทั้งหมดเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยระบบดิจิตอลแบบสัมผัสแบบนี้ที่หน้าจอตรงนี้ ซึ่งจะใช้ควบคุมทั้งในเรื่องของแอร์ทั้งในเรื่องของโหมดของการขับขี่แล้วหน้าจอตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับในโหมดต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่เป็นเกี่ยวกับ โช้คอัพจะเอาแบบ Sport Sport Plus นะครับ เราสามารถมากดปรับที่หน้าจอตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ Air Condition เนี่ยเราสามารถมาปรับที่หน้าจอ Haptic ตรงนี้ ตรงนี้นี่เป็นหน้าจอพิเศษครับ ที่เวลาที่เรากดไปเนี่ยมันจะมีเสียงหรือมีการสั่นสะเทือนแบบสัมผัสนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะฮะ อันนี้นี่เป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตรงนี้เอาไว้ใช้ในการปรับความแรงของ Air Condition นะฮะ ปรับอุณหภูมินะครับ เราก็จะปรับตรงนี้ เบาะที่มีความร้อนหรือเบาะที่มีความเย็น เราก็จะปรับตรงนี้เช่นกัน ก็ควบคุมเพลงจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะมีหน้าจอขึ้นไปตรงนั้น เปลี่ยนเป็นโหมดโทรศัพท์ก็เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดนำทางก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมากดที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้ ก็จะเป็นหน้าจอที่สัมผัสเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยคือความไฮเทคนะครับที่มี มากับ Taycan ถ้าเป็นออปชันธรรมดาก็จะมีมาเพียงแค่ หนึ่ง จอ สอง จอ และ สาม จอ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณอยากจะซื้อออปชันเพิ่มให้กับคนที่นั่งข้างๆของคุณ คุณสามารถใส่หน้าจออีกหนึ่งอันตรงนี้ ให้เขาสามารถปรับกดสิ่งต่างๆ ที่เป็นมัลติมีเดียจะเหมือนกับหน้าจอนี้เลย คือเรา Copy อันเนี้ยมาไว้ตรงนี้อีกหนึ่งอัน คนนั่ง Passenger ของเราเนี่ยสามารถกดคำสั่งทุกอย่างที่เราสัมผัสที่หน้าจอนี้ได้หมดเลยนะครับ ทาง Taycan เนี่ยเขามองเห็นว่าคนที่ขับรถไฟฟ้าแบบนี้จะเสพติดในเรื่องของ ไอ ที เสพติดในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยเขาเลยออกแบบมาให้คนนั่งของเขาเนี่ยก็สามารถใช้ฟังก์ชันแบบเดียวกับคนขับได้เลย คือพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับในโหมดของการขับขี่เนี่ยยังไงมันก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วแหละ ไม่ได้มีการเปลี่ยนเกียร์อะไรมากมาย เพราะมีแค่ สอง เกียร์เท่านั้น แล้วก็จะเป็นเกียร์ auto เกียร์เมื่อก่อนเรามีรถเรามีเกียร์ฟังก์ชันใหญ่คือเกียร์มันจะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยถูกลดหน้าที่ความสำคัญมาเหลือเพียงเท่านี้เล็กมากๆเลย มีปุ่ม P เอาไว้จอด มีปุ่ม D เอาไว้ขับไปข้างหน้า มีปุ่ม R เอาไว้ถอยหลัง แล้วก็ปุ่ม N เข้ามาที่โหมดที่เป็น neutral หรือเกียร์ว่าง เมื่อใส่ตัว R ก็จะมีกล้องขึ้นมานะครับ สะดวกมากๆ ตรงนี้เนี่ยถูกแปลงร่างมาเป็น cup holder หรือเป็นที่วางแก้วที่ดูสวยงามและทันสมัย คอนโซลตรงกลางก็จะเหลือแค่นี้ เอาไว้วางแก้ว หน้าจอที่เอาไว้สัมผัส ตรงนี้จะคล้ายๆกับ cursor เมาส์ครับ เราจะกดตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเอามือไปสัมผัสหน้าจอก็ได้ เราจะเลื่อน cursor ตรงนี้นะครับ เราต้องการจะไปที่โหมดไหนอ่ะดูเรื่องของอุณหภูมิ เรื่องของแอร์ก็กดลงไปปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็เลื่อนมาจะเอาตรงนี้ปั๊บเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็เลื่อนตามตำแหน่งที่เราต้องการ หรือเราจะมาสัมผัสที่หน้าจอตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามือเราขับอยู่เราเลื่อนแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ปุ๊บ มาปั๊บคือการปรับช่องแอร์อันนี้จะคล้ายๆกับ Panamera คือต้องมาปรับที่ตรงนี้เท่านั้น แต่ Panamera เนี่ยจะเป็นแค่ สอง จุดเท่านั้น แต่อันนี้ทุกจุดเลยในรถนะครับแหมเครื่องเสียง Bose นะครับ กดปุ่ม Surround เลือกฟังก์ชันของเสียงได้นะฮะปรับเบสปรับทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดสุดยอดเลยเอาละมาถึงโหมดของการขับขี่ครับ เมื่อเราใส่ตัว D เข้าไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกโหมดของการขับขี่ได้ด้วยการหมุนตรงนี้ เท่านั้นเองนะครับ ที่ drive mode ตรงนี้นะครับ เราก็จะเลือกเป็น Sport Plus ถ้า Sport Plus แบบที่ตั้งอยู่อันนี้เนี่ยนะครับ รถเนี่ยนะฮะก็จะมีแรงม้าที่มากเป็นพิเศษ ความแรงก็จะแรงเป็นพิเศษ เราเคยรีวิวการขับไปแล้วนะฮะ มันแรงมากๆ เหมือนรถกอล์ฟติดเทอร์โบนะครับ แรงจริงๆ ถ้าอยู่ในโหมด Sport Plus เนี่ยช่วงล่างก็จะแข็งเป็นพิเศษ ถ้าปรับเป็นโหมด Sport ธรรมดา ช่วงล่างก็จะนิ่มนวลขึ้นมานิดนึงนะครับแต่พละกำลังก็ยังดุดันอยู่ ส่วนถ้าเป็นโหมดที่เป็นโหมด range เนี่ยนะครับที่ประหยัดพลังงานที่สุดเนี่ยคือโหมด range นะฮะเราหมุนไปทางซ้ายสุดเนี่ยมันจะเข้าโหมด range ถ้าเราขับอยู่ในเมืองเนี่ยมันจะไปในระยะทางที่ไกลที่สุดแบบประหยัดพลังงานที่สุดเนี่ยได้ถึง ห้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลถือว่าไกลมากๆเลยนะ อยู่ได้หลายวันนะ ถ้าขับอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยชาร์จเต็มครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้หลายวันเลยนะครับ แต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยมันจะไม่ได้แรง มันจะเป็นไหลๆไป แล้วเขาจะกันความเร็วสูงสุดไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเผื่อปรับมาเป็นโหมด normal หมุนมาทางขวาอีกหนึ่งกิกเนี่ยพละกำลังของรถเนี่ยจะมากขึ้นกว่าโหมด range นะครับ แล้วก็พละกำลังเนี่ยจะถูกขับไปที่ สี่ ล้อเนี่ยโดยการปรับตามความเหมาะสม เพื่อให้ได้พละกำลังที่ดีที่สุด แล้วก็ประหยัดพลังงานที่สุด ส่วนระบบปรับอากาศไฟหน้า ระบบต่างๆที่กินไฟเนี่ยจะถูกปรับมาให้กินไฟเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ ส่วนในเรื่องของช่วงล่าง ถ้าเผื่อเป็นโหมด normal เนี่ยจะถูกปรับให้อยู่ในโหมดที่ comfort ก็คือจะนุ่มนวลขับสบายเหมาะกับการขับในเมือง แต่ถ้าเราอยากได้ความรุนแรงขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ เราก็จะปรับมาที่โหมดสปอร์ตนะครับ ปรับมาทางขวานะฮะ อยู่ตรงกลางตรงนี้เนี่ย โหมดสปอร์ตเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยช่วงล่างเนี่ยมันจะแข็งขึ้นนะครับ จะปรับขึ้นลงตามความเหมาะสม การลงสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตรถือว่าวิ่งเร็วเท่านี้ก็อยู่เท่านี้ วิ่งลงมาหน่อยก็จะปรับปรับขึ้นปรับลงได้นะฮะ ช่วงล่างก็จะปรับตามความเร็วของรถเพื่อความเหมาะสม พละกำลังเนี่ยมาเต็มที่นะฮะ ช่องรับอากาศเพื่อไประบายความร้อนกับแบตเตอรี่เนี่ยเปิดเต็มที่เพื่อให้มีลมเข้ามาระบายความร้อนออกจากแบตเตอรี่ อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เขาคิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ความแรงการตอบสนองเนี่ยมาเต็มที่ แต่ถ้าปรับไปที่โหมด Sport Plus แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจะลดลงไปต่ำที่สุดนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะฮะที่ว่าลงไปต่ำมากนะฮะ เพื่อให้รถเนี่ยเกาะถนนนะครับ ความแรงเนี่ยปล่อยมาเต็ม max นะฮะ จากการที่ขับเคลื่อน สี่ ล้อกลายเป็นว่ามาที่ล้อหลังเนี่ยเยอะกว่าเยอะกว่าล้อหน้า เพื่อให้ได้feeling ของการขับขี่ที่มันยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วงล่างก็จะหนึบขึ้น โอ้โห เรียกได้ว่าตอบสนองตามความต้องการของคนที่อยากจะขับแบบสปอร์ตเต็มที่ในโหมด Sport Plus แล้วถ้าปรับไปอีกหนึ่งโหมดไปที่โหมด Individual เนี่ยคุณสามารถตั้งทุกอย่างได้เองตามความต้องการ ทั้งในเรื่องของพละกำลัง รวมไปถึงเรื่องของช่วงล่าง คุณตั้งได้ตามความต้องการของคุณเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น tailor-made ให้ตรงกับความต้องการของเรา เราชอบแรงมาก แต่เราชอบช่วงล่างนิ่ม คุณก็ปรับแบบนั้น เราชอบแรงมาก เราชอบช่วงล่างอยู่ที่ระดับความเตี้ยประมาณนี้ เราก็ตั้งไปที่ตามความชอบของเราเลยนะครับผม ในโหมด Sport Plus และ Individual เนี่ยจะมาเมื่อคุณสั่ง Option Sport Chrono เท่านั้น Sport Chrono ก็จะมาพร้อมนาฬิกาจับเวลาตรงกลางที่เป็น chronograph ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดตรงนี้ Drive Mode ที่มาปรับตรงนี้ คุณสั่ง Sport Chrono เท่านั้น คุณถึงจะได้ option นี้มานะครับผม ข้อเจ๋งของ Taycan อีกหนึ่งข้อก็คือว่ารถคันนี้อย่างที่บอกว่ามันมี สอง เกียร์ใช่ไหมครับ ก็คือเกียร์ หนึ่ง กับเกียร์สองนะฮะ แต่เราไม่ต้องเปลี่ยนเองนะเขาเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องมากดเปลี่ยนเกียร์ ถ้าเราอยู่ในโหมด range นะฮะ แล้วก็โหมด normal เนี่ย รถคันนี้จะออกตัวแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเกียร์สองเกียร์เดียวนะครับมันก็จะนุ่มนวลไหลออกไปนะครับแต่ละถ้าเผื่อว่าเราปรับมาที่โหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus เนี่ย มันจะมีเกียร์หนึ่งเข้ามานะครับซึ่งเกียร์หนึ่งเนี่ยจะทำให้รถคันนี้มีพละกำลังมหาศาลในการออกตัวทำให้ตีนต้นของรถคันนี้มันแรงกว่ารถไฟฟ้ายี่ห้ออื่นๆและรุ่นอื่นๆเพราะมันมีสองเกียร์มันจะออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งก่อน แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นเกียร์สองทันทีโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเกียร์เลยแล้วรถมันก็จะพุ่งไปเลยนะครับทำให้การออกตัวของเราเนี่ยมันทำได้ดีนะครับจังหวะเปลี่ยนเกียร์ของเขาก็เปลี่ยน smooth มากจนเราเนี่ยแทบไม่รู้สึกเพราะผมไปขับมาแล้วสุดยอดมากๆระบบเบรกของ Taycan เนี่ยนะครับก็เป็นระบบพิเศษที่เขาจะใช้จานเบรกซึ่งจานเบรกรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเขาจะเป็นส่วนผสมของทังสเตนกับคาร์ไบด์นะครับเขาเรียกว่า Porsche Surface Coat Brake ซึ่งจะเป็นรุ่นใหม่นะฮะมันจะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานในการเบรกครับทำให้โอกาสที่จะเกิดเบรก fade เนี่ยมันน้อยลงนะครับแต่สำหรับรถของ Setpoint ส่วนใหญ่ที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็นเซรามิกเบรกนะครับซึ่งก็จะเป็นออปชันพิเศษอยู่แล้วนะครับเอาเราพูดถึงออปชันของเจ้า Taycan คันนี้กันบ้างนะครับคันนี้เนี่ยเป็นสี Volcano Grey Metallic นะครับส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำ two-tone ตัดสลับกับสีเบจซึ่งเท่มากนะครับเป็นสี chalk grey beige นะฮะก็คือสีชอล์กนิดๆนะฮะผสมกับสีเบจผสมกันส่วนชุดแต่งคันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งสีดำสปอร์ตรอบคันนะครับดูเท่มากๆเลย ออปชันอีกหนึ่งอย่างซึ่งเรามองไม่เห็นในรถคันนี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่จริงๆแล้ว Taycan เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่สองรุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือ Performance Battery ซึ่งจะให้พละกำลัง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้านะครับแล้วก็จะวิ่งได้ไกล สี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแต่รถคันนี้นะฮะเป็นออปชันพิเศษนะครับเป็น Performance Battery Plus นะครับซึ่งจะให้พละกำลังถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับแล้วก็วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร โอ้โห มันไปได้ไกลขึ้นเยอะเลยนะ ในเรื่องของความทนทานของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยได้มีการทดสอบการวิ่งอย่างต่อเนื่องแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็ม รวมการชาร์จแบบต่อเนื่องที่สนามนาโดประเทศอิตาลีเนี่ยนะครับ ได้ระยะทางถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร และยังสามารถออกตัวแบบ Launch Control เนี่ยแบบต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบหก รอบด้วยเวลาที่สม่ำเสมอกัน โอ้โห แบตเตอรี่นี่สุดยอดมาก ๆ แล้วก็ได้มีการวิ่งทดสอบที่สนามเนอร์เบิร์กลิงนะครับ ที่เรียกได้ว่า Green Hell หรือนรกสีเขียว เป็นสนามที่โหดอันดับต้น ๆ ของประเทศเยอรมนี ที่มีระยะทางกว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ในเวลาที่สามารถทำลายสถิติของรถซีดานทั่วไปเพียง เจ็ด นาที สี่สิบสอง วินาทีเท่านั้น และออปชันอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งผมได้ลองขับแล้วผมรู้สึกว่ามันดีมาก ๆ นั่นก็คือ Porsche Dynamic Chassis Control Sport หรือกันโคลงไฟฟ้าแบบสปอร์ตนั่นเอง ซึ่งจะช่วยเวลาที่เราเข้าโค้ง หรือช่วยเวลาที่เราเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ มันจะมีการถ่ายน้ำหนักของกันโคลงไฟฟ้า เพื่อให้รถของเราเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้น รถของเราจะไม่ได้โคลงไป เช่นเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยฟ้าบอย่างเงี้ย รถเราจะไม่โคลงออกมาอย่างนี้นะฮะ พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันก็จะไปทั้งคัน เลี้ยวไปทั้งคัน อันนี้ได้ลองขับมาแล้วเลยรู้ว่าเออมันเจ๋งจริง และอีกหนึ่งอย่างก็คือ พี ที วี หรือ Porsche Vectoring Plus นะครับ เป็นตัวที่ช่วยให้เราเข้าโค้งได้ดีขึ้น เวลาที่เราเข้าโค้งแบบโอ้โหที่ต้องเลี้ยวมากๆเนี่ยเขาจะช่วยเบรกล้อในนะฮะ ทางด้านหลังเนี่ยเขาจะมีการกดเบรก เพื่อให้เราเข้าโค้งได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ให้รถเนี่ยมีอาการในการหันรถเข้ามาทางด้านในได้ดีขึ้น อีกหนึ่งออปชันที่เห็นกันชัดๆเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของไฟหน้าครับ ไฟหน้าของรถคันนี้เนี่ยนะครับ มีออปชันก็คือ Porsche Dynamic Light System Plus นะครับสำหรับมาพร้อมกับดวงไฟดวงโคมที่ชื่อว่ารุ่น Matrix นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปของ Taycan เลยนะครับ ของรุ่นนี้เลยนะฮะ มันจะมีสีที่เป็นสี Glacier Ice Blue นะฮะ ถ้าเห็นตรงนี้เนี่ยตัวดวงไฟเนี่ยจะออกสีฟ้าๆหน่อย ไฟคันนี้ก็เป็นตัวท็อปอีก เดี๋ยวนี้เราสามารถเลือกออปชันได้แม้กระทั่งไฟหน้าด้วย โอ้โห Porsche นี่ทำออกมาสุดยอดมากๆ ให้เราได้เลือกได้เสียตังค์ คันนี้เนี่ยเลือกออปชันติ๊กมาเต็มๆ แทบจะทุกอย่าง ทั้งไฟหน้า ทั้งชุดแต่งนะครับ ภายใน Sport Chrono หลังคาแก้วนะครับ รวมไปถึงล้อคาร์บอน เรียกได้ว่าออปชั่นท่วมๆเลยนะครับคันนี้เต็มอิ่มไปแล้วนะฮะ รีวิวกันแบบจัดเต็มนะครับสำหรับ Taycan คันนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าใครที่อยากจะลองนะ ว่ารถไฟฟ้าที่มีออปชั่นเยอะๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆ เจ๋งๆ เทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้แล้วก็มาลองได้เลยนะครับ ที่ Setpoint นะฮะ หรืออยากจะให้สไลด์ไปลองที่บ้านก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Setpoint แห่งนี้ครับ